วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นสโนว์บอร์ดกันนะจ๊ะ วันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เมสซิลาที่ลาติ มากับเพื่อนนะคะทุกคน นี่เลย คนนี้คือน้องก้อยนะคะ ลูกสาวพี่กุ้งค่ะ น้องหน้าไทยไหม แต่คือแบบ น้องพูดภาษาฟินนะทุกคน แต่เข้าใจภาษาไทยนะคะ มาอยู่ตั้งแต่เด็กๆเนาะ เล่นเก่งมาก ก็คือเล่นตั้งแต่เด็กๆอะทุกคน แต่เรานี่เพิ่งมาเล่น เพิ่งจะเริ่มเล่น ได้แค่นี้ก็โอ้ยมีความปลื้มสุดๆๆเลย วันนี้มีลานสโนว์บอร์ดเนาะ มีความแบบเป็นน้ำแข็งหน่อยอะทุกคน แล้วก็คนก็เยอะนะคะ เราต้องแบบระวังด้วยซ้ายทีขวาทีอะไรอย่างนี้ นี่น้องก็ถ่ายคลิปให้เดบี้จ้า ถือกล้องนะคะ อันนี้จะเป็นกล้อง Insta 360 นะคะ นี่ดูน้องเล่นซะก่อน เซียนสุดๆ นี่จ้า
Mitä tälle kävi? Voitko sä kattoo tätä?
ก็ยังมี ล้มบ้างนะทุกคนไม่ใช่แบบไม่ล้มเลย
Tää on nyt jotain viivaa. Kato.
เขาก็จะบวมๆนะคะ
Älä No.
ตามสภาพ
En kääntänyt. Hyvä. Mä en tiedä, kuvaaks tää vielä. Kuvaako tää vielä? Varmaan. Kiitti.
นี่อันนี้ถือขึ้นไปเองจ้า อันนี้เป็นลิปบาร์เนาะ แล้วก็นี่เลยจ้า ลงไปอีกรอบเขาตรงนี้นะคะ ตรงเม็ดศิลาตรงเนี้ย เขาจะมีประมาณทางขึ้นน่ะ มันจะมีประมาณ3เขานะคะ เป็น3เขาเนาะ เราก็มาเล่นเขากลางๆ เพราะว่าเขาสุดท้ายวันที่เล่นวันเนี้ย คือแบบลมแรงมากๆเลยทุกคน แรงสุดๆเลย บีชอบช็อตนี้มาก นี่ นี่ <laughs> พอได้หมุนตัวกับเพื่อนบ้างทุกคน เพราะว่าหลังจากเลิกงานเนาะ ก็ไปฝึกนะคะ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวใครที่ถามนะคะว่าเล่นแต่ละทีได้จ่ายตังค์หรือเปล่า แล้วก็มีอะไรบ้างที่ต้องจ่ายอะไรเงี้ย เดี๋ยวบีทำคลิปแยกให้นะคะ เดี๋ยวทำคลิปแยกให้ เพราะว่ามันมีรายละเอียดพอสมควร ดูอันนี้เกือบชนเด็กค่ะ ครูฝึกสอนเนาะ เด็กมาเล่นดาวฮิลกัน แล้วก็ครูฝึกสอน พอเริ่มเล่นเป็นแล้วมันก็จะแบบสนุกมากทุกคน เขาสูงนะคะ ดูเหมือนไม่สูงไหม แต่สูงนะ ตรงนู้นก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งทุกคนก็เวลาเล่นๆไปอย่างเงี้ยก็เห็นคนเดินไปตกปลาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็สวยดีค่ะ วิวสวยมาก แล้ววันนี้ฟ้าเปิดทุกคน มีแดดอยู่หน่อยนึง 2 นาทีอะไรประมาณนี้ อันนี้พี่กุ้งก็เซียนละเล่นมา 3-4 ปีแล้ว วันนี้มากัน 3 คนนะคะ อย่างที่บอกไป อันนี้จะเป็นเขาตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาทางเข้า ส่วนเราจะชอบตรงนี้มากสุดเพราะว่ามันเป็นแบบเขาลาดยาวเนาะ เป็นลานยาว อันนี้จะเป็นเขาอีกเขาหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆ เอ้า บีว่ามันน่าจะมีสัก4เขาทุกคน บีจำไม่ได้ อันนี้พี่กุ้งลงมาก่อนนะทุกคน พี่กุ้งถือกล้องให้เนาะ นั่งรอเลยจ้ะ อ้าว หันไปมอง บีไม่มาสักที เพราะอะไร เพราะว่าตรงทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ต้นไม้2ต้นน่ะ อันนั้นน่ะทางลงแคบๆ แล้วคนน่ะชอบไปออกันอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็ไม่มีทางลง ถ้าเป็นเล่นแบบว่าดาวฮิลอย่างเงี้ย มันก็แบบหาทางออกง่ายใช่ไหม แต่ถ้าเล่นแบบสโนว์บอร์ดอย่างเงี้ย ทุกคนมันต้องให้ทางนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็ไปออไปยืนไปนั่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ยังแบบงงๆอยู่ บีก็หาทางออกไม่ได้เนาะ เนี่ยค่ะ คนที่ลงมาเนี่ยก็คือคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะทั้งหมดเลยทุกคน เนี่ยก็ยังมียืนบ้างอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวพี่กุ้งต้องนั่งรอเลยจ้ะ มาละ <laughs> ถึงคิวบีละ <laughs> น่าสงสารนาง นี่ให้สัญญาณไปเลยไปเลย ถามว่าพี่เขาล้มไหมก็มีล้มนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอแบบ เขาเล่นหิมะไปเป็นกองๆกันอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ย เพราะมันขาวจัดไง นี่เริ่มเล่นเป็นก็มัน อ่ะลูกสาวนี่เพิ่งหัดนะคะเนี่ย อันนั้นเป็นดาวฮิลสกีเนาะ ถ้าทำท่าพิซซ่าแบบนี้แสดงว่าเพิ่งหัด ถ้าขาคู่เนี่ยเก่งละ ดูจ้ะ ล้มละหนึ่ง ล้มแล้วยังเต้นได้ดู นู่นยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ คือเล่นทั้งวันนะทุกคน เพราะว่าเราขับมาจากบ้านเราอะไปถึงตรงนี้นะคะ ประมาณ1ชั่วโมง ถ้าเราไปถึงเที่ยงเงี้ย เราต้องเล่นให้ถึงแบบประมาณ 5-6 โมงเย็นเลยเงี้ย เพราะมันจะเป็นแบบตั๋ววันเนาะ ตั๋ววันแล้วก็ตั๋ว6ชั่วโมงเงี้ย ซึ่งมันจะแตกต่างกันแค่2ยูโร ต่างกันแค่แบบว่า 70-80 บาทอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องซื้อตั๋ววันไปเลย นี่อารมณ์มาให้ทาย ล้มไหม เกือบชนทุกคนดู อันนี้คือแบบว่าจริงๆเขาควรจะมองไงว่ามีคนมาข้างหลังหรือเปล่าไม่ใช่แบบฉีกออกมาเลยอะไรเงี้ย ดีบีไม่ล้มเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร ไปต่อค่ะอันนี้จะไป ตรงเขา ลูกที่3นะคะเป็นลาน ที่3ตรงนู้นถ้าเห็นซ้ายมือลิบๆเมื่อกี้ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่นี่ก็จะกว้างแล้วก็ใหญ่อะทุกคนมีร้านอาหาร2ที่นะคะทางเข้าแล้วก็ตรงนี้ตรงท้าย อันนี้คือลูกสาวพี่กุ้งนะคะ นี่น้องแบบพริ้วมาก เด็กๆเนาะเล่นเก่งอันนี้ก็คงไม่ไหวแล้วล่ะเนี่ย ถ้าเป็นทางราบอย่างเงี้ยทุกคนมันจะแบบสโนว์บอร์ดอะมันจะไม่ค่อยไปไงทุกคนอันนี้ลงมาเนี่ย อันนี้แพ็คคู่จ้ะ แพ็คคู่ขึ้นไปเลย
ถึงมันจะไม่เห็นก็ได้ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวบีจะกลับไง
แต่เวลาลงอาจจะออกยากหน่อยนึง <laughs> มันอาจจะเกี่ยวกันได้อะไรอย่างเงี้ย ขอ speed นิดนึงเพราะว่าทางขึ้นอ่ะยาวมากแล้วมันช้าไงทุกคน ก็เลยต้อง speed นิดนึงนะคะ ถึงแล้ว
ขอด้วยกว่าจะสตาร์ท
ลงยังไงไม่ให้ล้ม
กว่าจะสตาร์ทขอได้
ก็มีแอบล้มหลายรอบอยู่เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยไม่ค่อยล้มเท่าไหร่แต่ตรงแถวบ้านบีจะล้มบ่อยเพราะว่ามัน
โอ้ยแดดสวย
ช่วงแบบสั้นๆอะไรอย่างงี้ นี่แดดออกทุกคน คือตรงเนี้ยสวยมากเราก็เลยไม่พลาดนะคะที่จะตั้งกล้องจ้า
แดดสวยมาก เดี๋ยว
แชะกันหน่อย แต่ว่าสังเกตลมได้ลมแรงมากๆๆๆเลย อันนี้เป็นตรงลานสโนว์บอร์ดลานสุดท้ายนะคะซึ่งลมจะแรงมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราลงไปปุ๊บเราก็จะไปลานตรงกลางค่ะก็คือหลบลม
ไปเลยเดี๋ยวจะถือเองรอบเนี้ย
ฮะ
ทำแบบน้องก้อยไม่ได้อ่ะ
ยังไง
ทำให้นบีดูดิ เออนบีจะอยากได้ท่านี้ด้วยอุ้ย ถ่ายให้นบีเลย ถ่ายให้นบีเลยรูปเนี้ย ทำไม่ได้เพราะว่าบอร์ดที่แข็งไง
ล่าสุดให้น้องโชว์ skill แล้วจ้า เดี๋ยวดู <laughs> ตอนแรกน้องทำได้นะแต่จริงๆเขาก็ทำได้แหละทุกคน ไอเราก็อยากลองบ้างไง ไม่น่าจะรอด ต้องฝึกอีกเยอะ
ก้มตัวลงอีก
ไม่รอดค่ะ ไม่รอด
ไม่ได้
ไปเถอะ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะคะ รอบนี้ถือเองจ้า
โอ๊ยแค่เมื่อกี้ก็เมื่อยแล้วอ่ะโคตรเมื่อยเลย
โอ้น้องก้อยไปแล้ว 360 จ้า
ไป
เราก็ต้องค่อยๆไป
ไป
เพื่อแบบว่าจะได้ไม่ล้ม เพราะว่ามันชัน ตรงนี้ชันมาก ตรงนี้ชันมาก ล้มละหนึ่ง <laughs>
ไป
ก็ล้มแบบเบาๆ แต่ว่าวันนี้ที่เล่นนะทุกคนมีล้มแรงอ่ะ 2 รอบค่ะ
มัน
เล่นเปลี่ยนน้ำมันแล้วใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เป็นน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ แต่ว่านิดเดียว ช็อตนี้ห้ามพลาด ตึ้ง อันนี้คือเจ็บนะทุกคน
รู้ป่ะ มันแค่นิดเดียวอ่ะก็น้ำแข็งเข้าไปเลย
ร้านนี้ก้อนน้ำแข็งเยอะอะ
มาก
พี่กุ้งบอกให้บีใส่
เอาใส่แว่นดีๆใส่แว่นดี
เอาแว่นขึ้นมาก่อน แต่ว่าขี้เกียจละ มันพันกันก็เลยไม่ต้องใส่ดีกว่า แล้วก็ช่วงนี้นะคะที่ล้มเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่า 4 โมงครึ่งจะไปหาแบบ5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งมันจะสลัวมากแล้วเรามองไม่ชัดอะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคลื่นมันอยู่ตรงไหนหิมะมันกองอยู่ตรงไหนบ้างคนที่เล่นเขาเล่นกันแล้วมันไปกองอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยคือแบบดูยากมาก ยากมากๆเลยแล้วจะให้ใส่แว่นแล้วเล่นอย่างเงี้ยก็คือแบบโอ้โฮยากสุดๆเลย ก็เลยบอกตัวเองว่าถ้าช่วงแบบ4 โมงหลัง4 โมงเป็นต้นไปถึง5 โมงเย็นอย่างเงี้ยก็คือแบบ นั่งพักดื่มกาแฟจะดีกว่า <chuckles> แล้วหลังจากนั้นน่ะพอเขาเปิดไฟอย่างเงี้ยถึงไปเล่นใหม่แล้วมันจะมองเห็นหิมะอะชัดมองเห็นลานชัดอย่างเงี้ยชัดแจ๋ว รอบสุดท้ายนะคะทุกคนก่อนจะปิดคลิปจ้า จะสังเกตอะไรไหมเซ็งมากเลยทุกคนดูหิมะ ตอนที่เราล้มอ่ะแล้วหิมะมันไปโดน ตรง ข้างหน้ากล้องอะเนาะ แล้วบีก็แบบไม่ได้สังเกตไงก็เลยลืมเช็ดนะคะ ก็ไม่ได้ไป <laughs> ตอนนี้น่าจะสักประมาณหลัง5 โมงเย็นนิดๆนะคะ อันนี้บีเพิ่มแบบแสงสว่างแบบเพิ่มแสงนิดนึงนะทุกคนให้มันสว่างแต่ของจริงที่เล่นนะมันไม่ได้สว่างขนาดนี้นะ มันจะออกแบบสลัวสลัวหน่อย อันนี้จะเป็นเขา ตรงกลางนะคะ ลานกลาง ชอบตรงนี้มากที่สุดเพราะมันยาวอย่างที่บอกไป ฝั่งขวานี่ก็คือแบบว่าลิฟต์ที่ขึ้นมานะเป็นสกีบาร์นะคะที่เราเล่นมานี่
ล้มแบบมีสไตล์ <laughs> แหมเขาล้มแบบมีสไตล์นะ
พี่กุ้งมีแซวกุ้งมีแซว
เป็น powder เนาะ
เออเป็น powder
ล้มแล้วก็ไปต่อล้มแล้วก็ลุกแล้วก็ไปต่อล้มแล้วก็ลุกแล้วก็ไปต่อ กลับมานี่แบบขาแล้วก็ข้อศอกไม่ค่อยเท่าไหร่ขากับก้นนะทุกคน แต่ดีที่แบบว่าไม่เคยแบบว่าล้มแบบว่าก้นกบอะทุกคนมันอาจจะแตกหักได้แต่คือแบบลงแบบข้างๆอะไรเงี้ยตรงแก้มมันมีความช้ำนิดนึงแล้วก็เข่า ฝั่งซ้ายนะคะพอกลับมาถึงบ้านนี่จ้า พรมน้ำแข็ง เอาอยู่ค่ะช่วยได้เยอะเลย นี่โอเคถ้างั้นนะบีไปเล่นต่อแล้วนะคะเดี๋ยวไว้ให้ฝึกพัฒนาเก่งมากๆกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะมาโชว์สเต็ปนะจ๊ะ <laughs> ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะ บีขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามตลอดมาไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
เอออันนี้เล่นดีแต่ powder สุดเก่งมาก
ขึ้นได้ไหมน้องน้องคะช่วยน้องหน่อยสิลูก
อ๋อพี่กุ้ง แอบเห็นน้องล้มจ้า ล้มแล้วก็คงขึ้นไม่ได้ก็เลยนั่งพักนิดนึง พี่กุ้งก็ไปช่วย น้องบอก Kiitos ขอบคุณ
เดินไปกับแม่เปล่า เดินไปกับแม่เปล่า ไปตรงเนี้ยไปตรงนี้แล้วก็มีลูกเปิดไป เปิดยังวะ ไฟแวบๆนี่เปิดแล้วใช่ไหม ไม่มีคนออ มีคน เท่มากเลยเมื่อกี้ กุ้งตรงนี้เล่นดีนะ